โยชน์สูงสุด ที่เราแบบทำได้แบบง่ายๆ น้ำดื่ม น้ำอุ่นผสมมะนาว มะนาวก็ใช้ผสมสักประมาณครึ่งลูกหรือว่าหนึ่งลูกนะคะ ก็ดื่มก่อนอาหารเช้าเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร กระตุ้นลำไส้ให้ขับถ่ายได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ อันนี้น้ำอุ่นผสมมะนาว หรือว่าน้ำอุ่นผสมอบเชย ถ้าแบบที่บ้านใครไม่มีก็ลองหาซื้อมาใช้นะคะ ผงอบเชยนะคะ ซื้อมาเป็นแบบผงก็ได้นะคะ ก็จะคืออบเชยเนี่ยเขาจะให้รสความหวานนะ เราก็ใช้แทน น้ำตาลได้ จริงๆแล้วไม่แนะนำให้ใช้น้ำตาลนะ เพราะน้ำตาลมันจะเป็นอันตรายต่อหลอดเลือดในอนาคตข้างหน้าทำให้หลอดเลือดเราหนืด แล้วก็ทำให้เลือดเราเกิดการอุดตันได้ น้ำอุ่นผสมอบเชย ผสมไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ลดกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็น้ำอุ่นกับขิงนะคะ ขิงก็ดีนะคะ ใช้เป็นแบบผงหรือว่าแบบสดก็ได้ค่ะ หรือว่าฝาน ใช้แบบสดแล้วฝานลงไปน้ำอุ่นนะคะ เหมือนเราใช้แบบกับตัวมะนาวนะคะ ลดอาการท้องอืดได้ดีค่ะ บรรเทาไมเกรนนะคะ ขณะที่เราปวดหัวเราดื่มน้ำอุ่นกับขิงก็ช่วยลดอาการปวดศีรษะได้ค่ะ แล้วก็บรรเทาในเรื่องของการมีน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็คือลดน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำประโยชน์ของน้ำอุ่นนะคะ ทานน้ำอุ่นเปล่าๆก็ได้ แต่ถ้าเพิ่มในส่วนของมะนาว หรือว่าอบเชย หรือว่าขิงเข้าไปนะคะ ก็เป็นการที่แบบว่าได้ประโยชน์ไปอีกหลายรูปแบบค่ะ